สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งจากพระไตรปิฎกเอ่อที่ค่อนข้างจะเอ่อสะเทือนใจนิดนึงนะครับ เป็นเรื่องสัฏฐิกูฏเปรต
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ครับ ชื่อเอกสารก็ตรงตัวเลยเรื่องสัฏฐิกูฏเปรต คือภาพที่พระมหาโมคคัลลานาเถระท่านเห็นเนี่ยเป็นเปรตตนหนึ่ง
อือฮึ
ถูกค้อนเหล็กนะครับ ลุกเป็นไฟเลยนะหกหมื่นอันเอ่อทุบหัวอยู่ตลอดเวลาเลยครับ เป็นภาพที่แบบ โอ้โห น่ากลัวมาก
หกหมื่นอันนี่คือเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วมันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดนะ ว่าแบบ เอ๊ะ ความรู้ความสามารถที่เรามีเนี่ย ถ้าเกิดเราเอาไปใช้ไม่ถูกทาง มันจะกลายเป็นหายนะได้ยังไง
อืม จริงด้วยค่ะ
คือเรื่องมันเริ่มจากตอนที่พระมหาโมคคัลลานะ ท่านลงจากเขาคิชกูฏมากับพระลักขณะเถระ
ค่ะ
ท่านเห็นภาพเนี้ย และท่านก็ยิ้ม
อืม
พระลักขณะก็สงสัย เอ๊ะทำไมยิ้ม
ค่ะ
ท่านก็บอกว่า เอ่อ เดี๋ยวค่อยไปทูลถามพระพุทธเจ้าเองดีกว่า
อ๋อ ค่ะ ยังไม่บอกตอนนั้น
ครับ พอได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ท่านก็เล่าเลย ว่าเห็นเปรตเนี่ยร่างสูงมากประมาณสามคาวุตเลยนะ แล้วก็ถูกค้อนเหล็กไฟเนี่ย เอ่อหกหมื่นอัน ทุบลงบนหัว
ตลอดเวลา
ครับ ตลอดเวลาเลย ทุบจนหัวแตก แล้วมันก็แบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก วนไปอย่างนั้นนะครับ ไม่น่าเชื่อเลย
ใช่ค่ะ แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็เอ่อทรงรับรองนะคะว่าที่พระโมคคัลลานะเห็นน่ะเป็นเรื่องจริง
อ๋อ พระองค์ก็เคยเห็นเหรอครับ
พระองค์เองก็เคยเห็นเปรตตนนี้เหมือนกันค่ะ ตั้งแต่ตอนที่ประทับที่โพธิมณฑลนู่นน่ะ แต่ว่าที่ท่านยังไม่ตรัสเล่าให้ใครฟังทันทีเนี่ยก็เพราะว่าอืมกลัวว่าคนที่เขาไม่เชื่อ
ครับ
ถ้าเกิดไปปรามาสเขาเนี่ย มันจะกลายเป็นอกุศลกรรมเป็นบาปติดตัวเขาไปเปล่าๆนะคะ
อ๋อ เข้าใจได้ครับ
ค่ะ แต่พอมีพระโมคคัลลานะมาเป็นพยานอีกรูปหนึ่งก็เลยเอ่อเป็นโอกาสเหมาะที่จะตรัสเล่าเรื่องนี้ได้เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจคนอื่นๆต่อไป
แล้วอดีตชาติของเปรตตนนี้ล่ะครับ เป็นมายังไง ทำไมถึงต้องมารับกรรมหนักขนาดนี้เลย
คือพระพุทธองค์ก็ทรงเล่าว่าในอดีตชาติเนี่ยเปรตตนนี้เขาเกิดเป็นเอ่อบุรุษชาวเมืองพาราณสี
ครับ
เขามีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือเก่งเรื่องการดีดก้อนกรวดมาก แม่นสุดๆ
ดีดก้อนกรวด
ใช่ค่ะ แม่นขนาดว่าดีดไฟใบไม้ให้เกิดเป็นรูปช้างรูปม้าได้เลยนะ
โห ไม่ธรรมดา
ค่ะ เขาก็ใช้ความสามารถเนี้ย ดีดใบไม้เป็นรูปสัตว์ให้เด็กๆแถวนั้นดู แล้วก็แลกขนมกินไปวันๆ
แค่ดีดกรวดเก่งเนี่ยนะครับ เอ่อ มันดูเป็นความสามารถเล็กๆ น้อยๆนะ แล้วมันไปเกี่ยวกับการที่ต้องมารับโทษหนักขนาดนี้ได้ยังไงล่ะครับ
คือจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ค่ะ วันหนึ่งเนี่ยพระราชาเอ่อท่านทอดพระเนตรเห็นฝีมือบนใบไม้เข้าโดยบังเอิญ
อ๋อ
ท่านก็ทึ่งมาก ก็เลยรับสั่งให้ตามตัวชายคนนี้มาเข้าเฝ้า แล้วก็มอบหมายภารกิจสำคัญให้
ภารกิจอะไรครับ
คือให้ใช้ฝีมือดีดกรวดนี่แหละค่ะ ไปเออเหมือนกับว่าไปสั่งสอนปุโรหิตคนหนึ่งที่แบบปากกล้า ชอบพูดขัดพระทัยพระราชา
สั่งสอนยังไงครับใช้ก้อนกรวด
ด้วยการดีดมูลแพะแห้งๆอะค่ะ เข้าปากปุโรหิตตอนที่เขากำลังอ้าปากพูดอยู่
ฮะ จริงเหรอครับทำแบบนั้นเลยเหรอ แล้วเขาทำสำเร็จไหม
สำเร็จค่ะ เขาใช้วิธีแบบซ่อนตัวอยู่หลังม่าน เจาะรูเล็กๆ พอปุโรหิตอ้าปากพูดกับพระราชาปุ๊บ เขาก็ดีดมูลแพะเข้าปากไปเลยทีละก้อนทีละก้อน
อืม
จนหมดไปประมาณทนานหนึ่งปุโรหิตก็คือเงียบไปเลย พูดไม่ออก
แล้วพระราชาว่าไงครับ
พระราชาก็พอพระทัยมากค่ะ ที่ทำให้ปุโรหิตเงียบไปได้ ก็เลยพระราชทานรางวัลใหญ่โตเลย ทั้งทรัพย์สินเงินทองแล้วก็บ้านสวยอีกสี่ตำบลเนี่ย
โอ้โห รวยเลย
ใช่ค่ะ ตอนนั้นมีอำมาตย์ท่านหนึ่ง ซึ่งจริงๆก็คือพระโพธิสัตว์ในชาตินั้นนะคะ ท่านก็กล่าวขึ้นมาว่า เนี่ยศิลปะแม้อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ คือถ้าใช้ให้ถูกจังหวะถูกที่ถูกเวลานะคะ
อืม แสดงว่าตอนแรกความสามารถนี้มันก็นำประโยชน์มาให้เขาจริงๆ แต่แล้วมันไปผิดพลาดตรงไหนล่ะครับ
มันผิดพลาดตรงที่มีคนอื่นมาเห็นความสำเร็จของเขาเนี่ยแหละค่ะ ก็มีชายคนหนึ่งเห็นว่า เอ๊ะ คนนี้ดีดกรวดเก่งแล้วรวย ก็เลยอยากจะเรียนวิชานี้บ้าง
ครับ
เขาก็พยายามมาปรนนิบัติรับใช้ เอาอกเอาใจ จนนักดีดกรวดคนเดิมเนี่ย เอ่อ ใจอ่อนยอมสอนวิชาให้
แล้วพอเรียนจบเกิดอะไรขึ้นครับ
พอเรียนสำเร็จปุ๊บ ศิษย์คนนี้ดันมีความคิด เอ่อ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คืออยากจะลองวิชา
ลองยังไงครับ
คิดจะลองดีดวัวและดีดคนให้ตายไปเลย เพื่อทดสอบความแม่นของตัวเอง
โอ้โห คิดการใหญ่เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ อาจารย์พอรู้เข้าก็ตกใจรีบห้ามเลย บอกว่าเฮ้ย มันบาปนะ แล้วก็มีโทษปรับหนักด้วย ถ้าดีดวัวตายต้องเสียค่าปรับตั้งหนึ่งร้อยดีดคนตายนี่พันเลยนะ
ครับ
อาจารย์ก็เลยแนะนำไปแบบเอ่อเหมือนจะหวังดีนะ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าอยากจะลองวิชาจริงๆเนี่ยให้ไปหาเป้าหมายที่แบบไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ ไม่มีเจ้าของ จะได้ไม่ต้องเสียค่าปรับ ไม่ต้องเดือดร้อนใคร
อืม คำแนะนำนี่มันก็ฟังดูเหมือนจะดี แต่จริง ๆ แล้วมันก็เอ่อชี้ช่องทางที่อันตรายเหมือนกันนะครับ แล้วศิษย์คนนั้นไปทำอะไรต่อครับ
เขาก็เชื่ออาจารย์ค่ะ ก็ออกเดินหาเป้าหมายที่ว่าเนี่ยจนกระทั่งไปเจอเอ่อพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง พระนามว่าสุเนตตะ
พระปัจเจกพุทธเจ้า
ค่ะ ท่านกำลังเสด็จบิณฑบาตอยู่พอดี พระปัจเจกพุทธเจ้านี่คือท่านที่ตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เองนะคะ แต่ไม่ได้ตั้งศาสนาอะไร
ครับ
ชายคนนี้เห็นท่านอยู่ตามลำพัง ก็เลยคิดไปเองว่าโอ้นี่แหละคือเป้าหมายที่ไม่มีเจ้าของอย่างที่อาจารย์บอกแน่ๆเลย ปลอดภัยไม่ต้องเสียค่าปรับ
อย่าบอกนะครับว่า
ค่ะ เขาตัดสินใจดีดก้อนกรวดใส่พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์นั้นเลย กะว่าจะดีดเข้าช่องหูขวาเพื่อลองวิชาของตัวเอง
โอ้โห นี่มัน มันเลวร้ายมากเลยนะครับ การไปทำร้ายผู้ทรงคุณธรรมระดับนั้นเนี่ย แล้วผลเป็นยังไงครับ
ผลก็คือก้อนกรวดมันเข้าหูขวาจริงๆค่ะ แล้วก็แรงมากทะลุออกหูซ้ายเลย
หา
พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็ได้รับทุกขเวทนาอย่างแรงกล้าเลยค่ะ เจ็บปวดมากจนไม่สามารถจะบิณฑบาตต่อไปได้ ท่านก็เลยต้องเสด็จกลับที่พักของท่านด้วยฤทธิ์แล้วก็เอ่อปรินิพพานณที่นั้นเลยค่ะ
ปรินิพพานเลยเหรอครับ เพราะก้อนกรวดก้อนนั้นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เพราะการกระทำนั้นเลย พอชาวเมืองไม่เห็นท่านออกมาบิณฑบาตตามปกติ ก็สงสัย ก็เลยพากันไปดูที่พัก ก็ไปพบว่าท่านปรินิพพานแล้ว
และชายคนนั้นแหละครับ
ตอนนั้นชายผู้ก่อเหตุก็อยู่ในที่นั้นด้วยค่ะ เขาก็คงรู้สึกผิดหรือกลัวความผิดก็ไม่ทราบ เขาก็เลยสารภาพออกมาว่าตัวเองเป็นคนทำ
แล้วไงต่อครับ ชาวเมืองว่าไง
โห ชาวเมืองนี่โกรธแค้นมากเลยค่ะ พอรู้ว่าใครเป็นต้นเหตุทำให้พระปัจเจกพุทธเจ้าต้องปรินิพพาน ก็เลยรุมทุบตีชายคนนั้นจนตายคาที่ตรงนั้นเลยเหมือนกัน
นั่นก็คือผลกรรมในชาตินั้นเลยนะครับ แล้วกรรมหนักที่ส่งผลให้ต้องมาเป็นเปรตอย่างที่พระโมคคัลลานะเห็นล่ะครับ
ใช่ค่ะ คือการกระทำที่ทำร้ายพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วก็มีคุณธรรมสูงมากเนี่ย ถือเป็นกรรมที่หนักมากๆเลยนะคะ
ครับ
ผลกรรมนั้นก็เลยส่งให้เขาต้องไปตกนรกอเวจีก่อน เป็นเวลายาวนานแสนนานเลยค่ะ พอหมดกรรมจากนรกแล้วเนี่ย เอ่อ เศษกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่
อือฮึ
ก็ส่งผลให้ต้องมาเกิดเป็นเปรตในภพภูมินี้แทน ซึ่งก็คือภพของผู้ที่ต้องชดใช้กรรมเก่า ต้องทนทุกข์ทรมาน ก็เลยกลายเป็นสัฏฐิกูฏเปรตอย่างที่เล่ามานี่แหละค่ะ ต้องรับทุกข์ถูกคอนทุบหัวซ้ำๆไม่จบไม่สิ้น
เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนมากๆ เป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงๆ สุดท้ายแล้วพระพุทธเจ้าทรงสรุปเรื่องนี้เพื่อสอนอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ท่านทรงสอนเป็นพระคาถาสำคัญเลยค่ะ คือ ยาวะเทวะอนัตถายะ ยัตตังพาลัสสะชายติ หันติพาลัสสะสุกังสัง มุตทังอัสสวิปาตยัง
แปลว่าอะไรครับ
ก็แปลความได้ประมาณว่า ความรู้ความสามารถ หรืออาจจะรวมถึงชื่อเสียงลาภยศต่างๆด้วยนะคะ ที่มันเกิดขึ้นแก่คนพาล
คนพาลนี่คือคนโง่เขลา
ใช่ค่ะ คนที่ขาดปัญญาขาดคุณธรรมกำกับใจ ความรู้ความสามารถเหล่านั้นน่ะ มันย่อมเป็นไปเพื่ออนัตถายะ คือเพื่อความชิบหายเท่านั้น
อืม
ความรู้นั่นแหละค่ะ ที่จะย้อนกลับมาหันติ คือทำลาย สุขกังสัง คือส่วนที่ดีงามหรือบุญกุศลที่เขาเคยมีนะคะ แล้วก็ยังทำลายมุตทัง คือเป็นยาหรือสมอง หัวคิดของเขาให้ตกต่ำให้พินาศไป
พูดง่ายๆก็คือความเก่งความสามารถนั่นแหละ กลายเป็นอาวุธทำลายตัวเอง ถ้าอยู่ในมือคนไม่ดีคนที่ไม่มีปัญญาไม่มีคุณธรรม
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือบทสรุปที่สำคัญมากๆ
เป็นบทเรียนที่ เอ่อชัดเจนมากจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แก่นแท้ของเรื่องนี้ก็คือว่า ทักษะความรู้ความสามารถต่างๆ เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เป็นกลางๆนะคะ เหมือนดาบสองคมนั่นแหละ
ครับ
ผลของมันจะเป็นคุณหรือเป็นโทษเนี่ย มันขึ้นอยู่กับปัญญาแล้วก็เจตนาของผู้ใช้เป็นสำคัญเลย ถ้าเอาไปใช้ในทางที่ผิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปเบียดเบียนผู้มีคุณธรรม ผู้บริสุทธิ์เนี่ย ผลกรรมมันก็จะร้ายแรงมากๆ อย่างที่เราเห็นในเรื่องนี้แหละค่ะ
ครับผม
มันก็น่าคิดต่อนะคะว่า แล้วในยุคสมัยของเราตอนนี้ล่ะ มีทักษะหรือความสามารถ หรือแม้แต่อิทธิพลอะไรบางอย่างที่อาจจะดูผิวเผินแล้ว เออไม่ได้ร้ายแรงอะไรมาก
อือหือ
แต่ถ้ามันถูกนำไปใช้โดยคนที่ขาดสติ ขาดปัญญา ขาดความยั้งคิด หรือขาดเมตตาธรรมกำกับแล้วเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นเหมือนก้อนกรวดในเรื่องนี้ ที่สร้างความเสียหายร้ายแรงอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะคะ